จุดเด่นนะคะของ ดี เอช เอ นะคะตัวนี้นะคะรับรองนะคะว่าให้โดสสูงสุดในท้องตลาดแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะ ดี เอช เอ ทั่วไปนะคะจะสกัดมาจากน้ำมันตับปลาแต่ของเรานะคะสกัดมาจากสาหร่ายทะเลดังนั้นนะคะน้องๆที่แพ้อาหารทะเลสามารถทานได้ค่ะรสชาติอร่อยรสส้มไม่คาวน้องๆชอบอย่างแน่นอนจ้าในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะคะตัวนี้มีทั้งอย.ไทยอย.ออสเตรเลียและนะคะมีมาตรฐานรับรองของฮาลาลด้วยค่ะทานได้ตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์น้องๆตั้งแต่วัยหกเดือนนะคะจนถึงวัยเรียนวัยทำงานก็สามารถที่จะทานได้ช่วยเกี่ยวกับเสริมสร้างพัฒนาการบำรุงสมองนะคะบำรุงประสาทยิ่งยุคนี้นะคะน้องๆต้องเรียนออนไลน์สายตาสำคัญมากนะคะเราจ้องจอ iPad จอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเกี่ยวกับบำรุงสายตาเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะดังนั้นตัวนี้ตัวเดียวจบค่ะหลังจากที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะพี่ทีน้องพีนะคะบอกเลยนะคะว่ากระแสคือแบบปังมากหลายคนนะคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะยังไม่รู้จักแบรนด์เราแต่ตั้งแต่เปิดตัวน้องๆไปกระแสดีมากตัวแทนก็แบบว่าเฮงๆปังๆตอนนี้ยอดถล่มทลายค่ะมั่นใจนะคะว่าเราสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แน่นอนค่ะอยากจะเชิญชวนนะคะให้มาเป็นตัวแทนให้มาเป็นครอบครัว Auswelllife ด้วยกันนะคะเห็นได้เลยนะคะพัฒนาการและความฉลาดของน้องนะคะดังนั้นนะคะถ้าอยากให้ลูกฉลาดนะคะอย่าให้ขาด ดี เอช เอ ค่ะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ